สวัสดีนะคะเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในส่วนของเคมีอินทรีย์นะคะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราทบทวนไปแล้วสำหรับพันธะเคมีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเรียนต่อในหัวข้อเรื่องของพันธะที่เกิดกับคาร์บอนในสารประกอบอินทรีย์นะคะ จาก ชั่วโมงที่แล้วนะคะที่คุณครูได้ทบทวนไปแล้วนะคะ ก็คือคาร์บอนเนาะอะตอมของคาร์บอนเนี่ยจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าไหร่นะคะ4เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนจุด VS เราจะเขียน4จุดนะคะแทนเวเลนซ์อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดนะคะในเมื่อไม่ครบ8นะคะอะตอมของคาร์บอนก็จำเป็นที่จะต้องมองหาอะตอมของธาตุอื่นๆนะคะที่เพื่อให้ตัวของมันเนี่ยมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบ8นะคะเป็นไปตามกฎออกเตตนะคะการที่พยายามทำตัวเป็นไปตามกฎออกเตตเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้โมเลกุลเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนโครงสร้างแบบเส้นเราก็จะเขียน1เส้นในกรณีที่ใช้ร่วมกันอย่างละหนึ่ง นะคะ เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะคาร์บอนนะคะตรงกลางเลยนะคะมีแขนทั้งหมด4แขนนะคะแต่ว่าเวลาใน รูปร่างโมเลกุลที่เป็น3มิตินะคะตัว คาร์บอนเนี่ยเวลาเรียงตัวกันเนี่ยแขนทั้ง4เนี่ยก็จะทำมุม 109.5 ก็คือเท่ากันหมดเลยนะคะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะรูปร่างโมเลกุล ในโมเลกุลนี้นะคะก็จะเป็นรูปร่างโมเลกุลแบบทรงสีหน้านะคะทรงสีหน้า หรือภาษาอังกฤษว่า tetrahedral นะคะทรงสีหน้าก็คือมีสีหน้านะคะมีสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมเนี่ยประกอบกันทั้งหมด4ด้านนะคะคือด้านข้างๆเนี่ย4แล้วก็ด้านล่างนะคะอีกหนึ่งก็จะเป็นทรงสีหน้านะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะสูตรโครงสร้างแบบ ลูอิสนะคะของสารประกอบอินทรีย์บางชนิดนะคะที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะได้เห็นว่ามันสามารถที่จะสร้างพันธะกับออกซิเจนก็ได้นะคะ หรือสร้างพันธะกับไนโตรเจนก็ได้ นะคะหรือกับคลอรีนที่เป็นหมู่7ก็ได้นะคะ พันธะของสารประกอบ พันธะคาร์บอนในสารประกอบอินทรีย์เนี่ยอาจจะเป็นพันธะเดี่ยวนะคะแบบในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นพันธะคู่นะคะแบบนี้ก็ได้ นะคะ หรืออาจจะเป็นพันธะ3หรือ triple bond ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนพันธะโควาเลนต์ที่พบขึ้นนะคะก็ยังพบว่ามันสามารถที่จะสร้างพันธะกับคาร์บอนกับคาร์บอนเองก็ได้ นะคะคาร์บอนกับคาร์บอนเองก็ได้หรือคาร์บอนกับไนโตรเจนก็ได้หรือคาร์บอนกับ ออกซิเจนก็ได้นะคะคาร์บอนกับคลอรีนก็ได้คาร์บอนกับซัลเฟอร์ก็ได้นะคะสามารถที่จะเกิดพันธะโควาเลนต์กับธาตุชนิดอื่นๆได้หลายชนิดเลยนะคะ สำหรับการเชื่อมต่อนะคะของอะตอมระหว่างคาร์บอนกับโมเลกุลอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะต่อเรียงตัวกันเป็นลักษณะโครงสร้างเป็นเส้นตรงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะไม่เป็นเส้นตรงอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกิ่งยื่นออกมาก็ได้นะคะมีกิ่งยื่นออกมาหรืออาจจะเรียงตัวโครงสร้างเป็นแบบโซ่ปิดนะคะเราเรียกโซ่ปิดหรือ open chain นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ก็คือ เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ5ตัวนะคะเรียงตัวกันเป็นเส้นตรงเลย นะคะ แบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีได้โครงสร้างเนี่ยเป็นได้หลากหลายเลยนะคะเลยทำให้นะคะสารประกอบอินทรีย์เนี่ย ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีหลากหลายนะคะสารประกอบนะคะอาจจะเป็นสารประกอบที่พบในธรรมชาตินะคะหรือที่มนุษย์นะคะเป็นคนสร้างขึ้นหรือสังเคราะห์ขึ้นมาก็ได้นะคะโดยสารประกอบเหล่านี้ก็จะทำให้มันมีสมบัติทางด้านกายภาพแล้วก็สมบัติทางด้านเคมีเนี่ยแตกต่างกันออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลนะคะของสารประกอบอินทรีย์นะคะที่พบในชีวิตประจำวันนะคะให้เรียนลองสืบค้นนะคะสารประกอบอินทรีย์ที่พบในชีวิตประจำวันและนะคะการนำไปใช้ประโยชน์นะคะแสดงให้เห็นว่าอันไหนเป็นพันธะเดี่ยวพันธะคู่หรือพันธะสามนะคะส่วนประกอบเนี่ยโครงสร้างเนี่ยเป็นแบบวงหรือเป็นแบบโซ่ปิด นะคะเดี๋ยวนักเรียนลองสืบค้นข้อมูลดูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาประมาณ5นาทีนะคะนักเรียนสืบค้นเสร็จปุ๊บนักเรียนสามารถที่จะส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะของเราได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวครูให้เวลาสัก5นาทีเนาะ โอเคค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างนะคะที่คุณครูลองสืบค้นมานะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะเราจะเห็นว่าในชากาแฟน้ำอัดลมเนี่ยมีฤทธิ์ในการกระตุ้นนะคะระบบประสาทส่วนกลางนะคะเวลาเรากิน พวกสารพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามีความกระตุ้นนะคะ บางคนก็คือไม่ง่วงนอนเลย บางคนก็กินแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการตื่นตัว เพราะฉะนั้นในสารพวกนี้มีโมเลกุลนะคะของสารที่เราเรียกว่าคาเฟอีนอยู่เรามาดูกันนะคะว่าคาเฟอีนหน้าตาเป็นแบบไหน แบบนี้เห็นไหมคะจะสังเกตว่าคาเฟอีนนะคะ ในตัวคาเฟอีนเนี่ยจะมีสารประกอบหลักเลยคือคาร์บอนนะคะตัวคาร์บอนเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างพันธะกับ ตัวคาร์บอนเองก็ได้นะคะหรือสร้างพันธะกับไนโตรเจนนะคะหรือสร้างพันธะกับออกซิเจนนะคะพันธะหนึ่งเส้นเนี่ยเราจะเรียกว่า single bond นะคะหรือพันธะเดี่ยวนะคะส่วนถ้าขีดสองเส้นเนี่ยจะเรียกว่าพันธะคู่หรือ double bond นะคะในตัวคาเฟอีนเนี่ยมีอยู่พันธะอยู่2ชนิดเนาะมี single bond ก็คือพันธะเดี่ยว1เส้นนะคะแล้วก็ double bond ที่เป็นพันธะคู่นะคะ2เส้น นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างนะคะที่นักเรียนได้สืบค้นมาว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตัวแรกโครงสร้างนี้รู้สึกแปลกๆไหมคะ เห็นไหมคะตัวนี้เนี่ยเรียงตัวกันเป็นเส้นตรงเลยเอ้ยเรียงขอโทษนะเรียงตัวเป็นวงกลมนะคะเรียงตัวเป็นวงกลม ดูสิ เรียงตัวเป็นวงกลมนะคะก็คือคาร์บอนกับคาร์บอนตรงนี้เป็นพันธะอะไรคะ พันธะคู่แต่คาร์บอนบริเวณนี้เป็นพันธะอะไรคะพันธะเดี่ยวนะคะ ส่วนตรงจุดนี้เป็นพันธะอะไรคะพันธะคู่เห็นไหมคะเดี่ยวคู่เดี่ยวคู่สลับกันไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อกันเป็นยังไงคะ วงกลมนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสารประกอบนะคะที่พบในชีวิตประจำวันนะคะสารประกอบอินทรีย์เนี่ยมันมีหลากหลายมีทั้งมีประโยชน์แล้วก็มีทั้งมีโทษเป็นอันตรายก็มีเยอะนะคะตัวต่อมานะคะ คาร์บอนสามารถสร้างพันธะคู่กับออกซิเจนได้ สามารถสร้างพันธะเดี่ยวกับไนโตรเจนก็ได้ อันนี้เรียนสืบค้นมามีทั้งสูตรที่เป็นแบบเส้นนะคะแล้วก็สูตรที่เป็นสามมิติด้วยนะคะคาร์บอนเนี่ยก็คืออะตอมที่เป็นสีดำ นะคะส่วนตัวนี้เป็นออกซิเจนนะคะสีแดงจะเป็นออกซิเจน นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะคะอันนี้ เป็นสารชีวโมเลกุลนะคะที่เราพบในชีวิตประจำวันกลูโคสนะคะน้ำตาลกลูโคสนะคะ นะคะตัวคาร์บอนเองนะคะ จุดสังเกตอีกอันนึงที่เรียนครูอยากให้เรียนได้สังเกตนะคะก็คือคาร์บอนเนี่ยมีแขนทั้งหมดกี่แขนเอ่ย4แขนนะคะอย่าลืมนะ1 2แล้วก็3 4นะคะคาร์บอนเนี่ยจะไม่สามารถมี5แขนได้หรือมี3แขนได้นะคะถ้ามี3แขนหรือมี5แขนเนี่ยตัวมันก็จะไม่เสถียรนะคะไม่สามารถเกิดเป็นสารประกอบได้ นะคะน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลกาแลคโตสนะคะไลโบสหรือฟรุกโตสอันนี้ก็คือเป็นสารประกอบชีวโมเลกุลนะคะที่ธรรมชาติเนี่ยพบได้ในธรรมชาตินะคะธรรมชาติเป็นคน ผลิตขึ้นนั่นเองนะคะมาดูตัวต่อมานะคะเห็นไหมคะมีทั้งประโยชน์และก็ยังมีโทษด้วยตัวนี้เป็นตัวอย่างของสารที่อยู่ในบุหรี่ นะคะ นี่นะคะเป็นสารที่เป็นอันตรายเลยก่อมะเร็งนะคะแล้วก็ให้โทษกับร่างกายค่อนข้างเยอะเลย มีพันธะอะไรบ้างเรียนเห็นพันธะอะไร พันธะคู่กับออกซิเจนพันธะเดี่ยวกับตัวคาร์บอนเองหรือพันธะเดี่ยวกับคาร์บอนแต่เป็นลักษณะต่อกันเป็นวงแบบนี้ก็ได้นะคะโดยมีพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวนะคะ หรือ ดูตัวอย่างนี้นะคะนิโคตินนะคะเนี่ยสามารถสร้างพันธะกับไนโตรเจนได้ นะคะนี่ โอเคอันนี้ตัวอย่างตัวถัดมานะคะ ตัวนี้กำลังฮอตฮิตเลยหน้านี้มีเยอะมากนะคะ ทำไมทุเรียนถึงมีกลิ่นที่แบบ มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบมาดูนะคะกลิ่นของทุเรียนนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เนี่ยมันสามารถสร้างพันธะนะคะกับ ออกซิเจนก็ได้นะคะจะเป็นพันธะเดี่ยวก็ได้หรือพันธะคู่ก็ได้เห็นไหมคะ คนละพันธะก็ได้เหมือนกันนะคะ กลิ่นต่อมาก็คือเป็นไงคะ ซัลเฟอร์นะคะซัลเฟอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียนสังเกตดีๆเนี่ยเป็นไงคะมันก็จะกลิ่นเหมือน ฉุนๆหน่อยนะคะซึ่งตัวซัลเฟอร์เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ ค่อนข้างที่จะกลิ่นรุนแรงนะคะสำหรับตัว สาร อะตอมประเภทซัลเฟอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างตัวถัดมานะคะ อันนี้มนุษย์สร้างขึ้นบ้างละ นะคะอันนี้กล่องโฟมนะคะกล่องโฟมที่เราใช้สำหรับใส่อาหารกันนี่แหละนะคะจะเห็นว่าอันนี้นะคะ ตัวคาร์บอนเนี่ยค่ะสามารถสร้างพันธะ เดี่ยวก็ได้นะคะบริเวณนี้ นะคะหรือพันธะคู่ก็ได้นะคะพันธะเดี่ยวหรือพันธะคู่ก็ได้นะคะและยังสามารถที่จะต่อกันเป็นวงได้ด้วยนะคะ เป็นลักษณะต่อกันเป็นวง นะคะแบบนี้อาจจะมีวงเดียวหรือหลายๆวงก็ได้ นะคะ นี่เป็นตัวอย่างของโพลีสไตรีนนะคะหรือกล่องโฟมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตัวถัดไปนะคะ นี่ในชากาแฟนะคะทำไมถึงมีฤทธิ์ในการกระตุ้นนะคะนี่คาเฟอีนคุณครูไว้ให้ดูไปแล้วในช่วงแรกนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ พันธะคาร์บอนนะคะสารประกอบอินทรีย์นะคะ มีองค์ประกอบหลักเลยก็คือคาร์บอนนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะพบในธรรมชาติหรือมีโครงสร้างที่หลากหลายนะคะแบ่งออกได้เป็นหลายๆชนิดนะคะโดยตัวคาร์บอนเองเนี่ยสามารถเกิดพันธะโควาเลนต์นะคะกับอะตอมของคาร์บอนเองก็ได้นะคะคาร์บอนกับคาร์บอนก็ได้นะคะแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นคาร์บอนกับธาตุอื่นๆก็ได้นะคะหรือตัวคาร์บอนเองเนี่ยอาจจะมีพันธะเดี่ยวก็ได้หรือพันธะคู่ก็ได้นะคะหรือ พันธะสามก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูโครงสร้างสามมิตินิดนึงนะคะของตัวคาร์บอนนะคะว่าคาร์บอนเนี่ยเวลามันต่อสามมิติแล้วเป็นยังไงนะคะดูนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ จะเห็นว่าตัวตรงกลางเลยนะคะก็จะเป็นคาร์บอนนะคะส่วนสีแดงเนี่ยก็จะเป็นไฮโดรเจนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในลักษณะของสามมิติเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีด้านสามด้านเลยสี่ด้านเลยนะคะเป็นลักษณะมีด้านกว้างด้านยาวแล้วก็มีส่วนที่ลึกด้วยนะคะ รูปร่างโมเลกุลนะคะของคาร์บอน ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือทรงสี่หน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างที่สองนะคะก็คืออะตอมของคาร์บอนมีทั้งหมด4อะตอมนะคะจัดเรียงตัวเห็นไหมคะมันจะไม่ได้เป็นแนวเส้นตรงนะคะเรียนสังเกตนิดนึงนะคะ มันก็จะไม่ได้เป็นแนวเส้นตรงยาวเหมือนที่เราวาดในกระดาษนะคะก็จะมีลักษณะเหมือนมีมุมนะคะมีส่วนลึกนะคะส่วนตื้นด้วยนะคะซึ่งโครงสร้างนี้เดี๋ยวเราจะเรียนในบทต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือคาร์บอนกับคาร์บอนเห็นไหมคะสร้างพันธะเดี่ยวแล้วก็คาร์บอนเนี่ยสร้างพันธะเดี่ยวเหมือนกันนะคะกับไฮโดรเจนนะคะคาร์บอนแต่ละตัวมีแขนทั้งหมดกี่แขนคะ4แขนอันนี้เป็นต้องเป็นจุดที่เป็นจุดสังเกตเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างนี้เป็นไงคะคาร์บอนมีทั้งหมด3อะตอมนะคะคาร์บอนมีทั้งหมด3อะตอม ค่ะ คาร์บอนมีทั้งหมด3อะตอมเนาะ ส่วนสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็จะแทนอะไรเอ่ย สีฟ้านะคะก็จะแทนตัวออกซิเจนนะคะออกซิเจน โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอจบนะคะเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสูตรโครงสร้างนะคะ โอเคนะคะวันนี้เท่านี้นะคะ